สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 6 ธันวาคม 2565 มานำเสนอครับ ตกลงใครกันแน่ที่ขาย ลุงป้อมตอนนี้คึกใหญ่เลย ใครอย่าไปปรามาสว่าแก่แล้วเชียวนะ เห็นตุตะตุ้มตุ้ยอย่างนั้นเถอะจะบอกให้ ทีเด็ดเหลือหลายอย่าว่าแต่สาวแก่แม่ไม้ติดตรึมเลย ผู้ชายไม้ป่าเดียวกันก็ยังติด ขนาดคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ ใครจะไปคิดว่าจะติดบ่วงเสน่ห์ลุงป้อมได้ ยังเสร็จเลยเห็นไหม นี่ถ้านางเตี้ยหลังม็อบมาอยู่พลังประชารัฐกับลุงป้อมอีกคนละก็ โทนับคงบอก กูขายหมาล้างคอกขี่อูฐอยู่ดูไบไปจนตายดีกว่า ยิ่งไปต่างจังหวัด แม่ยกถึงหน้าถึงหลังดึงไปฟัด สะบัดจมูกใส่แก้มซ้ายขวาท่ามกลางเสียงตะโกนลุงป้อมนายกลุงป้อมนายกด้วยแล้วละก็ตายเป็นตาย ในเมื่อใจบันดาลแรงสักขนาดนี้ ตรงข้ามกับเพื่อไทย จากบานเป็นเห็ดหน้าฝนกลางปีแต่ตอนนี้เหี่ยวหุบไปทั้งพรรคแล้วจะสู้ลุงป้อมไหวหรือ แลนสไลด์เห็นทีจะสลบสลายเพราะฤทธิ์ตู้ห่าวสละมัง ก็บอกแล้วแผ่นดินไทยนะไม่มีอาถรรพ์หรอกแต่มีพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชพระสักกะเทวราชท้าวมหาพรหมท้าวจตุโลกบาลท้าวเวสสุวรรณเจ้าพ่อหอกลองเจ้าพ่อเจตคุปเจ้าพ่อพระการชัยศรีทำหน้าที่ปกปักรักษาแผ่นดิน ใครคิดซื่อถือสัตย์ต่อชาติบ้านเมืองจะเจริญรอดและรุ่ง ใครคิดคดกบฏชาติจะวิบัติวอดวายพลัดที่นาคาที่อยู่ป่วยก็รักษาไม่หายอยู่ก็ประหนึ่งตาย ครั้นวายก็ไปขุมอเวจี บอกให้ทุกคนรู้ไว้ใครไม่เชื่อก็ลบหลู่ได้ แล้วติดตามดูผลไปเรื่อยๆถึงตอนนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่สำคัญเท่า เหลือเหรียญบาทไว้สักอันสำหรับใส่ปาก สำหรับตู้ห่าวหรือใครก็ตามที่พาดพิงไปถึง เราอย่าเพิ่งไปปักใจหรือปลักปลำอะไรเขานะ เพราะตอนนี้ยังถือว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องเพียงต้องสงสัยเท่านั้น อย่างประเด็นซื้อคฤหาสน์หมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดของบริษัท SC Asset ที่ตระกูลชินวัตรถือหุ้นใหญ่ และลูกเขยทักษิณเป็นผู้บริหารนั้น ทั้งโครงการมี 66 หลัง หลังละ 35 ถึง 50 ล้านบาทขึ้นไป แต่ตู้ห่าวซื้อด้วยเงินสดคนเดียว 50 หลัง อย่าไปว่าเขาขายชาติขายแผ่นดินเลย เขาขายบ้านและขายที่เหมือนหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปนะ อย่าไปโยงตู้ห่าวเป็นหลานเขยพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก อดีตรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยยุคยิ่งลักษณ์ และเรื่องการแปลงสัญชาติเป็นไทยของตู้ห่าวในยุคยิ่งลักษณ์ที่นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ไปเกี่ยวกับการซื้อบ้านของตระกูลชินวัตรชนิดยกโครงการประมาณ 2,500 ล้านนั่นเลย ยิ่งแพทองธารอุ๊งอิ๊งเขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัท SC Asset อยู่ด้วย ไปพูดอะไรกันอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะว่าไปอิจฉาเขา เพราะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวใหญ่ของพรรคเพื่อไทย พ่อเขาวางในตำแหน่งนายกไว้แล้ว โยงตู้ห่าวมาพันธุรกิจอุ๊งอิ๊งแบบนี้จะแลนสไลด์ได้ไง ในเมื่อชาวประชาฟ้าดินรู้ไตหมดแล้วที่จะแลนสไลด์มันจะแลนสลบไปนะสิ เดี๋ยวเขาก็ไปโทษลุงตู่อีกจนได้ว่าเตะตัดขาเขา บาปทั้งขึ้นทั้งล่อง ยิ่งอุ๊งอิ๊งท้องอ่อนๆอยู่ด้วยเกิดเครียดขึ้นมามันจะส่งผลถึงเด็กในท้องไม่ดีไม่ดียังกัมมังกริสามิให้เป็นไปตามนั้นเถอะ เรื่องตู้ห่าวซื้อแทบยกหมู่บ้าน เห็น SC Asset เขาออกเอกสารชี้แจงวันก่อนแต่ไม่ใช่จากนายณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ลูกเขยทักษิณที่เป็นประธานบริหารหากแต่ให้เลขาบริษัทเป็นผู้ชี้แจงว่า ตามที่มีการเสนอข่าวของสื่อมวลชนเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทากว้านซื้อบ้านในโครงการของบริษัทนั้น บริษัทใคร่ขอเรียนชี้แจงว่า 1. บริษัทประกอบธุรกิจด้วยความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาลที่ดีโดยยึดหลักไม่กระทำผิดกฎหมายบ้านทุกหลังในโครงการขายให้เฉพาะคนไทยและนิติบุคคลเท่านั้น 2. ในการซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินบริษัทกำหนดให้ผู้ซื้อจะต้องชำระเงินผ่านธนาคารเท่านั้น 3. ผู้ถือหุ้นบริษัทไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องใดๆกับการซื้อขายบ้านของบริษัทในทุกกรณี จึงเรียนมาเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง อ่านคำชี้แจงแล้วมันหลวมๆไปหน่อยนะที่บอกว่าในทุกโครงการขายให้เฉพาะคนไทยและนิติบุคคลไทยเท่านั้น ก็ไม่เถียงนะ เพราะตู้ห่าวแปลงสัญชาติเป็นไทยแล้ว ฟังที่ตำรวจแถลงซื้อในนามบุคคลไม่ใช่ในนามบริษัท ก็แปลว่าตู้ห่าวเป็นเจ้าของทั้ง50หลังก็แปลกใจนิดเดียว ถ้าไม่ซื้อไปขายต่อแล้วตู้ห่าวจะอยู่คนเดียวเนี่ยนะทั้ง50หลัง ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพื่ออุ๊งอิ๊งจะได้แลนสไลด์แบบหายห่วง SC Asset ควรเอาสัญญาซื้อขายบ้านทั้ง 50 หลัง มายืนยันประกอบคำชี้แจงด้วยก็จะดี ว่าทั้ง 50 หลังขายให้คนไทยชื่อตู้ห่าวคนเดียว ส่วนที่ว่าในการซื้อขายบ้านพร้อมที่ดิน บริษัทกำหนดให้ผู้ซื้อจะต้องชำระเงินผ่านธนาคารเท่านั้น ข้อนี้เป็นความจริงครึ่งเดียวครับ ชำระผ่านธนาคารนั่นเฉพาะผู้ซื้อเงินผ่อนเท่านั้น เมื่อจ่ายดาวกับโครงการจบแล้ว ตามระบบผู้ซื้อต้องไปกู้แบงก์มาจ่ายกับเจ้าของโครงการ จากนั้นก็ไปผ่อนต่อกับแบงก์ผ่อนครบเมื่อไหร่ ก็ไปไถ่เอาโฉนดจากแบงก์แต่กรณีตู้ห่าวซื้อเงินสด ความจริงทุกโครงการไม่มีโครงการไหน สร้างเสร็จแล้วจึงเปิดขายหรอก เขาเปิดให้จองตั้งแต่เป็นพิมพ์เขียว นั่นคือซื้อทีเดียว 50 หลังจากทั้งหมด 66 หลัง ก็หมายความว่าตู้ห่าวต้องมาวางดาวไว้แล้ว ถ้าไม่วางเลยแต่ยอมสร้างไปก่อนด้วยมูลค่า 2,500 ล้าน มีบริษัทไหนทำอย่างนี้บ้าง อยากรู้จัง ถ้ามีก็แสดงว่ามีซัมติงแน่ เอาล่ะ สมมุติว่าไว้เนื้อเชื่อใจกัน เพราะมีสัมพันธ์กันมายาวนาน ฉะนั้นไว้จ่ายกันทีเดียวตอนสร้างเสร็จไปเลย ในเมื่อซื้อด้วยเงินสดทั้ง 50 หลังจากบริษัท SC Asset การจ่ายจึงต้องจ่ายกับ SC Asset และทำสัญญาซื้อขายโดยตรงกับ SC Asset เพราะบ้านและที่ดินทั้ง 50 หลังนั้น ยังมีชื่อบริษัท SC Asset เป็นเจ้าของ ยังไม่ได้โอนเข้าแบงก์ในระบบผ่อนส่ง เมื่อทำสัญญาซื้อขายกันแล้ว บริษัทก็จะโอนโฉนดไปเป็นชื่อนายตู้ห่าว ทางเขตที่ตั้งโครงการจะออกสมุดทะเบียนบ้านให้นายตู้ห่าวด้วย ดังนั้นที่ชี้แจงว่าในการซื้อขายบ้านพร้อมที่ดิน บริษัทกำหนดให้ผู้ซื้อจะต้องชำระเงินผ่านธนาคารเท่านั้น ในกรณีตู้ห่าวไม่ตรงข้อเท็จจริง ข้อควรพิสูจน์คือ 1. จริงหรือที่หอบเงินสด 2,500 ล้านมาจ่าย 2. ถ้าจริงมาจากแบงก์ไหนแจ้งกระทรวงการคลังหรือไม่ 3. ถ้าเป็นการโอนเงินหรือแคชเชียร์เช็ค บริษัทจะต้องระบุหมายเลข วัน เดือน ปี ของเอกสารไว้ในสัญญาซื้อขายด้วย 4. ต้องมีเอกสารเสียภาษีการโอนจากยอด 2,500 ล้านบาทด้วย ดังนั้นในคำชี้แจง2ข้อนี้ก็รับฟังคำชี้แจง แต่สงวนสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อไว้ก่อน แต่เชื่อว่าคำชี้แจงนี้เป็นประโยชน์ต่อตำรวจที่จะตรวจสอบสัญญาซื้อขายที่มีอยู่ทั้งฝ่ายบริษัทและตู้ห่าว เป็นการพิสูจน์ทั้งเอกสารทั้งเส้นทางการเงิน ส่วนคำชี้แจงข้อสุดท้ายของ SC Asset ที่ว่า ผู้ถือหุ้นบริษัทไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องใดๆกับการซื้อขายบ้านของบริษัทในทุกกรณี ก็ไม่มีใครไปว่าผู้ถือหุ้นทั้งแพทองธาร พินทองทาชินวัตร บรรณพจน์ดามาพงศ์และคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เข้าไปเกี่ยวข้องนี่ครับกินปูนร้อนท้องไปเองมั้ง เห็นแต่ข่าวณัฐพงษ์คุณากรวงศ์สามีพินทองทา ในฐานะประธานบริษัท SC Asset เคยแสดงวิสัยทัศน์ด้านการขายไว้ฐานเศรษฐกิจเขารายงานเมื่อตุลาคม 64 ตอนหนึ่งว่า ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน เดินหน้าสร้างช่องทางการขายให้กับกลุ่มต่างชาติใหม่ๆผ่านพันธมิตรระดับ global ทั้งในจีน สิงคโปร์ ไต้หวันและฮ่องกง โดยเฉพาะความต้องการที่จะขยายฐานลูกค้าคนจีนใน 4 เมืองใหญ่ เช่นเซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง เป็นต้น ก็ไหนว่าบ้านทุกหลังในโครงการขายให้เฉพาะคนไทยและนิติบุคคลไทยเท่านั้นไงล่ะ ตกลงใครกันแน่ที่ว่าขายชาติขายแผ่นดินนั่นน่ะระหว่างประยุทธ์กับตระกูลชิน คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ